วันนี้มาเยี่ยมบ้านคุณจุ๋มค่ะ ซึ่งเป็นแม่ค้าที่ทำเบเกอรี่ขาย เขาก็จะทำหลากหลายมากเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังผลิตอยู่นะคะ เป็นขนมปังไส้ลูกเกดจุ๋มทำอะไรยังไงบ้าง
พี่เปิ้ลลองได้นะง่าย
แค่นี้เอง ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะ
ก็กลมสวยไปอีกแบบพี่เปิ้ล
ออกกลม
ใส่น้ำตาลไปได้เพราะว่าเมื่อกี้จุ๋มเพิ่งตีไปอันเนี้ย
ใส่ได้เลย อืม มันไปผสมกันเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมคุณจุ๋มนะคะ ซึ่งทำเบเกอรี่ ได้เห็นวิธีการทำได้ช่วยทำด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะได้มาเยี่ยมเยียน ได้มาถามสารทุกข์สุขดิบได้เจอคุณแม่ด้วยถามสุขภาพกันด้วย แนะนำกันด้วยว่ายังไงเพราะคุณแม่ดูดูจะดื่มน้ำน้อยไปหน่อยนะคะ หมู่หกตำบลคลองเปรงด้านหน้ามันไม่มีไฟก็ร้องว่าอยากจะมีไฟ ก็เลยบอกว่าให้ไปเขียนคำร้องที่อบตอบตเขาจะได้ทราบ แล้วก็มาช่วยแก้ปัญหาต่อไปนะคะ คือตัวสสเองเนี่ยจะมาทำแบบนี้ไม่ไม่ได้แต่ว่าเราไปพูดให้ได้นะคะ เอาละก็ขอบคุณมากได้มาดูวิธีการทำคือจริง ๆ แล้วนะสั่งเขาทำแล้วก็เอาไปใช้ในงานต่างๆเนี่ยบ่อยครั้ง เบอร์โทรคะ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
หกสี่สี่แปด
หกสี่สี่แปดคุณจุ๋มอร่อย confirm
ว่า